สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง นิทานอีสปสอนใจ พอดแคสต์เบาๆ ที่ให้แง่คิดการใช้ชีวิต คืนนี้เราจะฟังนิทานเรื่อง กระต่ายกับเต่า ณ ทุ่งกว้างแห่งหนึ่ง มีกระต่ายขี้โอ้อวดตัวหนึ่ง มักจะเยาะเย้ยเต่าเรื่องความเชื่องช้าอยู่เสมอ กระต่าย <laughs> เจ้าเต่า ช้าเป็นเต่าสมชื่อเลยนะ เต่า เจ้าอย่าเพิ่งหัวเราะค่ะ เขาว่าเรามาแข่งวิ่งกันดีกว่า แล้วดูว่าใครจะชนะ กระต่ายทำเสียงตกใจนิดหน่อยแล้วก็หัวเราะ <laughs> เจ้ากล้าท้าข้าแข่งจริงๆหรอ ได้เลย การแข่งจึงเริ่มขึ้น กระต่ายวิ่งนำหน้าไปอย่างรวดเร็ว ส่วนเต่าก็ค่อยๆ คลานไปอย่างช้าๆ แต่สม่ำเสมอ ภาพกระต่ายวิ่งนำไปอย่างรวดเร็วแล้วเสียงเบาลง เมื่อกระต่ายวิ่งมาได้ครึ่งทาง มันมองไม่เห็นเต่า จึงคิดว่าตัวเองชนะแน่ๆแล้ว ก็เผลอนอนหลับไป ขณะที่กระต่ายหลับเต่าก็คลานผ่านมาอย่างช้าๆ และไปถึงเส้นชัยก่อน และเสียงเชียร์จากสัตว์อื่นๆ ดังขึ้น กระต่ายตกใจตื่น เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เต่าพูด เสียงอ่อนโยน ยินดีด้วยที่เจ้ามาถึงเส้นชัย แต่ข้ามาถึงก่อนแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามอย่างสม่ำเสมอและไม่ประมาท ย่อมนำไปสู่ความสำเร็จ แล้วพบกันใหม่ในนิทานอีสปตอนต่อไป ขอให้คืนนี้คุณนอนหลับฝันดี สวัสดีค่ะ